โอ้โหโคตรชัน ตอนนี้ถึงสาละวินครับถึงตอน5 โมงพอดี เดี๋ยวปล่อยลมก่อนไม่ไหวยางแข็งเกิน เฮ้ย เฮีย โอ้ตรงนี้เป็นสุสานนะเป็นหลุมฝังศพที่เด่นหลงมาผิดทาง มีขนมอยู่นะขอบคุณครับอันนี้นี่ไม่ต้องแย่งกัน ขอบคุณครับอันนี้เป็นเส้นทางไปบ้านศาลานะครับ ลายไหนวะเนี่ย เชือกอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะไป บ้านศาลาต่อไปเดี๋ยวมืดมืดแน่นอนนะเอนดูโรแน่นอน โหลวะเนี่ย นานทั้งหมดมากี่โลอ่ะ ถึงแล้วเหรอ ใช่ป่าวะนะ แล้วเปิด GPS เหรอ ใช่เหรอ ถึงอีกแล้วเหรอ ไหนอะ ไหนวะ เอ้ย ไปไหนวะเนี่ย นะตอนนี้ก็มาถึงตอน 6:30 นะครับ18 กิโลบ้านศาลากลางป่าลึกสาละวินสุดยอดมากน่าจะ30ห้วยได้อะโอ้โหโคตรมันเลยหัวหน้าที่ผมสุดยอดมาก เดี๋ยวเก็บเต็นท์ก่อน กางเปผูกเปเรียบร้อย ผมไปย่าง ติดสัตว์เหรอ นะน้องติดสัตว์เหรอ อาหารมาเยอะเลย นะอาหารซองมาเยอะเลย โอเคพอแล้วครับ กินเยอะๆ เก่งมากเก่งมากกินเยอะๆ